ดูดวงกับอาจารย์ และอาจารย์ก็ได้ทักขึ้นมานะครับ ตอนแรกเนี่ย กะว่าจะลองเชิงก่อนนะครับ ว่าจะแม่นจริงหรือเปล่า จะเป็น หมอดูหรือว่าคนมาหลอกลวงเราหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกตกใจมากตอนแรกนะครับ ว่าอาจารย์เนี่ยรู้ว่าการกินการอยู่เนี่ยเรากินอะไรเราอยู่ยังไงนะครับ แล้วก็ ลักษณะที่อยู่ของเราเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์บอกได้ชัดเจน สวัสดีครับ ผมชัยยันนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นพนักงานประจำอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่เมื่อวานเนี่ยได้ทำการดูดวงกับอาจารย์ไม้เท้าตาทิพย์ไปนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ แค่เพียงอยากรู้แค่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรทำไมเราทำอะไรแล้วมันติดติดขัดขัดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็เปิดใจนะครับ ดูดวงกับอาจารย์ และอาจารย์ก็ได้ทักขึ้นมานะครับ ตอนแรกเนี่ย กะว่าจะลองเชิงก่อนนะครับ ว่าจะแม่นจริงหรือเปล่า จะเป็น หมอดูหรือว่าคนมาหลอกลวงเราหรือเปล่านะครับ แต่พอดูไปแล้วเนี่ยอาจารย์ทักขึ้นมาเลยนะครับ ว่าชีวิตเราเนี่ย การเป็นอยู่เรา มีชีวิตประจำวันยังไงนะครับ กินอยู่ยังไงนะครับ ผมรู้สึกตกใจมากตอนแรกนะครับ ว่าอาจารย์เนี่ยรู้ว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำอยู่นะเรารู้ถึงปัญหานะ แต่เรา ไม่แก้ไขเราไม่ปรับปรุงตัวเองนะครับ แล้วก็การเป็นอยู่ของเราเนี่ยนะครับ การกินการอยู่เนี่ยเรากินอะไรเราอยู่ยังไงนะครับ แล้วก็ ลักษณะที่อยู่ของเราเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์บอกได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ถามถึงเรื่องราวนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ บอกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตก่อนนะครับเล่าเรื่องราวในอดีต อาจารย์ก็เล่าเรื่องราวในอดีตของเราที่ผ่านมาให้เราฟังนะครับ แล้วก็บอกถึงอนาคตนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เราเนี่ยนะครับ มี การเตรียมพร้อมเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันคือ จากที่เราไม่คาดหวังอะไรเนี่ย เราก็จะได้รู้แนวทางในการป้องกันนะครับ ที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือว่าให้มันเกิดความรุนแรง อย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ เราจะได้มาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ทำเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีทางออกนะครับ หรือว่ายัง ไม่รู้ว่าตัวเองติดขัดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ปรึกษารู้ไว้ไม่เสียหายนะครับ ก็ ขอให้วิดีโอนี้เนี่ยนะครับเป็นประโยชน์แก่ ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับชมนะครับ ก็ขออนุญาตให้เผยแพร่วิดีโอนี้ให้กับทุกท่านเป็นวิทยาทานนะครับ ในการรับชมต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ